คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรดับร้อยบนตลอดชีพสูตรที่สองนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเทียบตัวเลขนะครับ เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจในการตัดเลขนะครับ กดติดตามก็จะเห็นทุกสูตรของการคำนวณนะครับ เรามาดูกัน
ผมใช้ในส่วนของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งบวกด้วยห้าคงที่เสมอสี่บวกห้าคงที่เป็นเก้านะครับสูตรง่ายๆแต่สถิติคุณดูจากเราเลย ไปเลือกนำไปใช้เก้า ไม่พบในหลักร้อยบนครับอันนี้ปีหกสองนะปีหกสอง เก้าไม่พบในหลักร้อยบนครับหนึ่งมีนาคมหกสองคำนวณได้เลขห้า ห้าไม่พบในหลักร้อยบนครับสิบหกมีนาคมหกสองคำนวณเลขสามสามไม่พบในหลักร้อยบนครับหนึ่งเมษายนหกสองคำนวณได้เลขสองสองไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหกเมษายนหกสองคำนวณเลขหกหกไม่พบในหลักร้อยบนครับ สองพฤษภาคมหกสองคำนวณเลขเก้า เก้าไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหกพฤษภาคมหกสองคำนวณเลขหนึ่ง หนึ่งไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่งมิถุนายนหกสองคำนวณเลขหก หกไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหกมิถุนายนหกสองคำนวณเลขศูนย์ศูนย์ไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสองคำนวณเลขสองสองไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบห้ากรกฎาคมหกสองคำนวณเลขศูนย์ศูนย์หลุดเป็นงวดแรกพบในหลักร้อยครับอันนี้ปีหกสองนะ สิบหนึ่งสิงหาคมหกสองคำนวณได้เลขหนึ่งหนึ่งไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหกสิงหาคมหกสองคำนวณได้เลขหนึ่งหนึ่งไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่งกันยายนหกสองคำนวณเลขสองเลขสองครับหลังเป็นหน้าเลขสอง สองไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหกกันยายนหกสองคำนวณได้เลขสาม สามไม่เป็นหลักร้อยบนครับหนึ่งตุลาคมหกสองคำนวณเลขสอง สองไม่เป็นหลักร้อยบนครับ สิบหกตุลาคมหกสองคำนวณเลขเก้า เก้าไม่เป็นหลักร้อยบนครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสองคำนวณเลขศูนย์ ศูนย์ไม่เป็นหลักร้อยบนครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสองคำนวณเลขแปด แปดไม่เป็นหลักร้อยบนครับ หนึ่งธันวาคมหกสองคำนวณเลขเจ็ด เจ็ดไม่เป็นหลักร้อยบนครับ สิบหกธันวาคมหกสองคำนวณเลขเก้า เก้าไม่เป็นหลักร้อยบนครับ สามสิบธันวาคมหกสองหนึ่งบวกห้าเป็นหกระดับเลขหกครับหกไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบเจ็ดมกราคมปีหกสามครับขึ้นปีหกสามนะ สี่บวกห้าเป็นเก้าระดับเลขเก้าครับเก้าไม่เป็นหลักร้อยบนครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกสามคำนวณเลขสอง สองไม่เป็นหลักร้อยบนครับ สิบหกตุลาคมปีหกสามคำนวณเลขแปด แปดไม่เป็นหลักร้อยบนครับ หนึ่งมีนาคมหกสามคำนวณเลขสาม สามไม่เป็นหลักร้อยบนครับ สิบหกมีนาคมหกสามคำนวณเลขหนึ่ง หนึ่งไม่เป็นหลักร้อยบนครับ สิบหกพฤษภาคมหกสามคำนวณเลขศูนย์เลขศูนย์ครับลองดูเลขศูนย์นะ ศูนย์ไม่เป็นหลักร้อยบนครับ หนึ่งมิถุนายนหกสามคำนวณเลขสอง สองไม่เป็นหลักร้อยบนครับ สิบหกมิถุนายนหกสามคำนวณเลขสอง สองพบหลักร้อยบนครับต้องอยู่เป็นครั้งที่สองนะอันนี้ปีหกสามนะตั้งแต่ปีหกสองนะ หนึ่งกรกฎาคมปีหกสามคำนวณเลขสาม สามไม่พบหลักร้อยบนครับ สิบหกกรกฎาคมปีหกสามคำนวณเลขหนึ่ง หนึ่งไม่พบหลักร้อยบนครับ หนึ่งสิงหาคมหกสามคำนวณเลขหก หกไม่พบหลักร้อยบนครับ สิบหกสิงหาคมหกสาม คำนวณเลขหก หกไม่พบหลักร้อยบนครับ หนึ่งกันยายนหกสามคำนวณเลขสอง สองไม่เป็นหลักร้อยบนครับ สิบหกกันยายนหกสามคำนวณเลขแปด แปดไม่เป็นหลักร้อยบนครับ หนึ่งตุลาคมหกสามคำนวณเลขแปด แปดไม่เป็นหลักร้อยบนครับ สิบหกตุลาคมหกสามคำนวณเลขหก หกไม่เป็นหลักร้อยบนครับหนึ่งพฤศจิกายนหกสามคำนวณเลขเก้า เก้าไม่เป็นหลักร้อยบนครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสามคำนวณเลขหก หกนั้นไม่เป็นหลักร้อยบนครับ หนึ่งธันวาคมหกสามคำนวณเลขเก้า เก้าไม่เป็นหลักร้อยบนครับสิบหกธันวาคมหกสามคำนวณเลขแปด แปดไม่เป็นหลักร้อยบนครับ อ่ะสักครู่นะครับอันนี้มันคนละเดือนกัน สิบหกธันวาคมหกสามคำนวณเลขแปดนะเลขแปดเอามาดูนะครับ เลขแปดเลขแปด เลขแปดไม่พบในหลักร้อยบนครับรางวัลที่หนึ่งของสามสิบธันวาคมหกสามนะครับสามสิบธันวาคมหกสามคำนวณเลขกลับเป็นเลขสามเลขสามนะครับ เลขสาม เลขสามพบในหลักร้อยบนครับหลุดเป็นครั้งที่สี่นะครับหลุดเป็นครั้งที่สี่ นะครับสิบเจ็ดมกราคมหกสี่ครับคำนวณหลักร้อยบนอ่าเลขกลับได้เลขศูนย์นะครับเราดูกันห้าบวกห้า ห้าบวกห้าความที่เป็นสิบศูนย์ศูนย์กับเลขศูนย์นะศูนย์ ศูนย์ไม่พบในหลักร้อยบนครับหนึ่งตุลาคมหกสี่คำนวณเลขกลับเป็นเลขสองเลขสองนะครับเป็น เลขสองไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่คำนวณเลขกลับเป็นเลขแปด แปดไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่งมีนาคมหกสี่คำนวณเลขกลับเป็นเลขสามสามไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหกมีนาคมหกสี่คำนวณเลขกลับเป็นเลขเจ็ดนะครับเลขเจ็ดลองดูสักครู่ครับ เลขเจ็ด เจ็ดไม่พบในหลักร้อยบนครับหนึ่งเมษายนหกสี่คำนวณเลขกลับเป็นเลขห้า ห้าไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหกเมษายนหกสี่คำนวณเลขกลับเป็นเลขห้า ห้าพบในหลักร้อยบนคือเป็นครั้งที่ห้าครับตั้งแต่ปีหกสองนะเป็นหลุดหาครั้งเท่านั้น สองพฤษภาคมหกสี่คำนวณเลขกลับเป็นเลขเจ็ด เจ็ดนั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหกพฤษภาคมหกสี่คำนวณเลขกลับเป็นเลขสี่ สี่นั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่งมิถุนายนหกสี่หนึ่งมิถุนายนหกสี่นะคำนวณเลขกลับเป็นเลขเจ็ด เจ็ดนั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหกมิถุนายนหกสี่คำนวณเลขกลับเป็นเลขหก หกนั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสี่คำนวณเลขกลับเป็นเลขสอง สองนั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหกกรกฎาคมหกสี่คำนวณเลขกลับเป็นเลขศูนย์ ศูนย์นั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่งสิงหาคมหกสี่ครับ หนึ่งบวกห้าเป็นหกได้ดับเลขหกครับ ดับเลขหกนะ หกไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหกสิงหาคมหกสี่นะศูนย์บวกห้าได้ห้านะครับใส่คำตอบเป็นห้า ห้าไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่งกันยายนหกสี่ ห้าบวกห้าความที่เป็นสิบได้ดับเลขศูนย์ ศูนย์นั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ ต่อมาสิบหกกันยายนหกสี่นะ ห้าบวกห้าเป็นสิบใช่ไหมสิบ สิบตอนนั้นเข้าหนึ่งระหว่างก็เลขศูนย์ ศูนย์นั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่งตุลาคมหกสี่นะครับหนึ่งบวกห้าความที่เป็นหกได้ดับเลขหกครับ หกนั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหกตุลาคมหกสี่ครับหน่วยสิบร้อย หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งคือเลขสอง สองบวกห้าห้าหกเป็นเจ็ดได้ดับเลข เจ็ด นะครับ เลขเจ็ดนะลองดูครับ เจ็ดนั้นไม่เป็นหลักร้อยบนครับ ต่อมาครับหนึ่งพฤศจิกายนละหนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ ศูนย์สี่ห้าศูนย์สามเจ็ดสองเก้าเก้าห้าหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งบวกห้าที่เจ็ดบวกห้าเป็น เจ็ดบวกห้าเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสองใส่เลข สอง นะครับเป็นหลักหน่วยนะครับ เลขสองเรารู้แล้วใช่ไหมเลขสองเรามาตรวจสอบกับสอง หลักร้อยบนเป็นเลขเจ็ดสองไม่เป็นหลักร้อยบนครับถูกต้องนะ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ศูนย์สามสองเจ็ดหกหนึ่งสองตัวห้าเจ็ด ห้าเจ็ดนะเรามาดูหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งเลขหนึ่งหนึ่งบวกห้า หนึ่งบวกห้าเป็นหกใช่ไหมอันนี้เป็นพื้นเบอร์เลยนะนะง่ายๆ ก็หนึ่งบวกห้าเป็นหกก็ได้หลักเลขหกเป็นคำตอบในงวดที่จะถึงนะ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ออกศูนย์สามสองเจ็ดหนึ่งหนึ่งสองตัวห้าเจ็ด นะครับ หนึ่งบวกห้าเป็นหกหกได้ไปแล้วเป็นหกนะหก เรามาดูนะครับหกกับหลักหน่วย หนึ่งธันวาคมหกสี่ออกศูนย์จุดเจ็ดสองห้าแปดสองห้าแปดสอง เลขหกไม่เป็นหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ เราเดินต่อ แปดบวกห้าแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามได้จากเลข สาม หนึ่งธันวาคมหกสี่คำนวณในส่วนของดับร้อยบนออกได้เลขสาม นะครับลองดูซิ สิบหกธันวาคมหกสี่ครับออกหกสามเก้าสองสามห้าสองห้าออกแปดสามครับเลขสามไม่พบในหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาเรามาดูสิบหกธันวาคมหกสี่ครับลองดู หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งคือเลขห้า ห้าบวกห้าเป็น สิบใช่ไหมครับสิบก็ได้ดับเลข แต่ก่อนนะครับห้า ห้าบวกห้าคงที่เป็นสิบ สิบก็ใส่เลขศูนย์ถูกต้องไหมครับ เลขศูนย์ สิบหกธันวาคมหกสี่คำนวณดับร้อยบนได้เลขศูนย์เลขศูนย์นะครับเรามาดูซิ สามสิบธันวาคมครับออกแปดหนึ่งเก้าศูนย์หกแปดสองตัวออกสามหก นะครับ อันนี้เลขศูนย์ใช่ไหมมันก็จะรู้สึกจะหลุดไปก็จะเป็นหลุดครั้งที่ห้าหลุดครั้งที่หก เพราะหลักร้อยบนเป็นเลขศูนย์ใช่ไหมครับแต่เราตามต่อนะครับอันนี้เพิ่งหลุดเป็นครั้งที่หกสถิติตั้งแต่ปีหกสอง นะครับ โอเคนะครับเรามาดูนะครับสามสิบธันวาคมซิเป็นตัวเลขอะไร แปดหนึ่งเก้าศูนย์หกแปดสองสามหกครับแปด บวกด้วยห้าของที่เป็น แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม ได้ดับเลขสามครับ นะครับ สิบเจ็ดมกราคมหกห้าครับที่ออกแปดแปดศูนย์ หนึ่งห้าเก้าสองแล้วออกเก้าสอง นะครับเรามาดูนะครับเลขสามไม่พบใน ส่วนของหลักร้อยบนนะครับเรามาดูต่อนะครับ เก้า หลักหน่วยที่หนึ่งนะเก้าบวกห้าคงที่เก้าบวกห้าคงที่เป็นสิบสี่ สิบสี่เริ่มใส่ค่าท้ายครับคือเลขสี่ครับ ดูสถิติ หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับหนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าออกเก้าสามสามเก้าสี่สี่สามศูนย์แปดสองตัวล่างออกสามศูนย์นะครับ เลขสี่ไม่พบในตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาหนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับอ่ะเรามาดู หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับคือเลขแปด แปดบวกห้าคงที่แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามฮะ ได้เลข สาม สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าครับออกศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า เจ็ด สองตัวล่างห้าเจ็ด นะครับเลขสามไม่พบในหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับเห็นไหมครับต่อมาครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า เจ็ด สองตัวล่างห้าเจ็ดหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งคือเลขเจ็ดครับหนึ่งอ่าเจ็ดบวกห้าคงที่เป็น สิบสอง เจ็ดบวกห้าที่เป็นสิบสองใส่สองได้ดับเลขสองครับ หนึ่งมีนาคมครับออกศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า สองตัวล่างออกศูนย์ เจ็ดครับดับร้อยบนใช่ไหมเลขสองไม่พบในหลักร้อยบนเห็นไหมครับ ต่อมาเรามาดูหนึ่งมีนาคมห้า ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า สองตัวล่างศูนย์ เจ็ด นะครับห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบก็ได้ดับเลขศูนย์เรามาดู เลขศูนย์ ศูนย์นั้นสิบหกมีนาคมออก เจ็ด สาม เจ็ด แปด หก เจ็ด สองตัวล่างศูนย์ สามนะครับ เอ่อเลขศูนย์ไม่พบในหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งเห็นไหมครับต่อมาสิบหกมีนาคมหกห้าครับเจ็ด สาม เจ็ด แปด หก เจ็ด สองตัวล่างศูนย์ สาม เจ็ด บวกห้า เห็นไหมครับอันนี้ศูนย์ไม่พบในหลักร้อยนะต่อมาเจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองใช่ไหมเดี๋ยวดับเลขสอง หนึ่งเมษายนครับหกห้าออกเก้า เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง แปด สองตัวล่างออกหนึ่ง ศูนย์เลขสอง ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งนะครับเรามาดูครับ เราใช้ในส่วนของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งคือเลขแปด แปดบวกห้าคงที่เป็น สิบสามใส่สาม โอเค สิบหกเมษายนหกห้าครับออกสาม เก้า ห้า เก้า หนึ่ง เก้า สองตัวล่างห้า แปดเลขสามไม่พบในหลักร้อยบนครับเรามาดู หลักเราใช้ในส่วนของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับคือเก้า เก้าบวกห้าคงที่เป็นสิบสี่ใส่สี่ครับได้ดับเลขสี่ หกห้าครับออกหก ห้า แปด หก สี่ สอง สองตัวล่างศูนย์ เก้า เลขสี่ไม่พบในหลักร้อยบนรางวัลที่หนึ่งครับต่อมาเรามาดูกันต่อสองพฤษภาคมหกห้า หก ห้า แปด หก สี่ สอง สองตัวล่างศูนย์ เก้า นะครับหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งคือเลขสอง สองบวกห้าคงที่เป็นเจ็ดใส่เจ็ดครับ
สิบหกพฤษภาคมครับ ออก หนึ่งห้าห้า ศูนย์หนึ่งสอง สองตัวล่างออก ศูนย์หก เลขเจ็ดไม่พบในลำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาเรามาดูนะครับ เราใช้ในส่วนของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ คือเลขสอง สองบวกห้าคงที่เป็น เจ็ด นะครับ ได้ดับเลขเจ็ด หนึ่งมิถุนายนหกห้าครับ ออก สามหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าหก สองตัวล่างออก ศูนย์สอง นะครับ เลขเจ็ดไม่พบในตำแหน่งของหลักร้อยบนนะครับ ต่อมานะครับ หนึ่งมิถุนายนหกห้าครับ หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งคือเลขหก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดนะครับ ใส่หนึ่งนะครับ นะครับ ณ สถิติ หนึ่งมิถุนายนหกห้านะครับ หลุดเพียงแค่หกครั้งนะครับ นับตั้งแต่ เอ่อ ปีหกสองนะครับ อันนี้คือล่าสุดนะครับ ไม่หลุดนะครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขครับ กดเสร็จติดตามเสร็จแล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนด้วย ดับร้อยบนตลอดชีพสุดที่สองนะครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ